ก็ได้อยู่แหละค่ะวันนี้ลูกค้าเยอะ
ของหนูต้องดึงสติกเกอร์นะลูก เดี๋ยว เดี๋ยวป้าทำให้ดู แต่พอดีว่าเท้าหนูเปียกแล้วมันจะดึงไม่ได้ เดี๋ยวจะดึงผ่านของแม่ให้ดูนะ เพราะว่าเขาถอดมาแล้วเนาะ แต่ว่าเล็บหนูหนา หนูจะต้องล้างสติกเกอร์ ล้างออก ล้างออก เล็บมันจะได้ไม่มาชนในเนื้ออีกนะคะ
แม่แม่จะไปซื้อของก่อน เขาเขาร้านเขา
ติ๊บเสร็จแล้ว อันนี้หนูเจ็บนิดนึงเนาะ มันเป็นหนอง เนี่ยพอเป็นหนองหนูดูนะลูก มันจะเป็นเนื้อ เป็นหนัง เอ้ย เป็นเนื้อที่ ที่แห้งๆเนี่ยต้องเอาออก เก่งลูกค้ามาแล้ว ต้องเอาออก สวัสดีค่ะ เชิญด้านโน้นเลย อันนี้ใครทำคะ อ่ะ ด้านโน้นเลย นี่ก็เล็บ เล็บถอดมาเหรอคะ
เล็บขบค่ะพอดีพ่อเขาไปตัดแล้วมันเจ็บ
ไม่เป็นไรลูก ปิด ปิด ปิดแค่นั้นแหละ ลูกไปแช่เลย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวหนูกระโดด อึ๊บ โอเค อันนี้หนูเจ็บไหม นิดนึง
ตอบหรอ ตามความรู้สึกหนูอะ
ต้องเกร็งนะลูก คนนิดเดียว ไหวไหม
หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆมันไม่เป็นหนองแล้ว
ออกแล้วแม่ เนี่ย นิดเดียว
เห็นไหมออกแล้วโล่งแล้วคราวเนี้ย
อันนี้หนูโล่งไหม โล่งไหมลูก โล่งแล้วใช่ไหม
สงสารแป๊บๆเอาอีกแหละสงสารเอาอีกแหละแม่เจ็บอีกแล้ว
ทีนี้หนูมีหน้าที่อย่างเดียวคือกั้นสำลีนะ กั้นสำลีแล้วก็คอยดูแลก็คือคอยดึง เนี่ยใส่ยาแล้วก็กั้นเข้าไปเงี้ย
อ๋อค่ะ
อย่าปล่อยให้มันเป็นแผล ถ้าเกิดมันเป็นแผลหนูก็จะต้องโดนตัดใหม่ อันนี้ของหนูน้อยนิดนะลูก นิดนึง โห มันแทงอยู่ในเนื้อดูสิแม่ มันแข็งมากดู แม่
อืมดูดิมันจะไม่เจ็บได้ไงอะน้องมันจะมันจะไม่ทิ่มมันจะไม่สะกิดได้ไงนะ
อ่ะโล่งไหม โล่งไหมลูก กดอย่างนี้เป็นไง
มันไม่จี๊ดเลยใช่ไหมเออ